ผักสาบผักอีนูนสายพันธุ์ทวายนะครับยังติดผลดกเรื่อยๆครับผมตอนนี้ก็คือเดือนสิงหาครับผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าเขาจะติดผลตลอดเลยถ้ามีการตัดแต่งกิ่งดีๆครับผมแล้วก็เรารดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ย15 15 15นะครับปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยเราต้องใส่ตลอดนะครับเขาก็จะติดผลอย่างที่เห็นเลยครับผมดูครับ นี่นะครับตัวนี้ก็พรุ่งนี้จะเก็บได้ครับ แล้วก็เขาก็จะออกดอกตลอดเลยครับดูครับนี่ ดอกครับ เนี่ยผลนะครับตอนนี้ผมเก็บไปตั้งหลายรุ่นเลยครับ ก็ใบเราต้องแต่งเรื่อยๆครับเราก็ต้องแต่งใบอย่าให้มันทึบมาก นะครับเห็นไหมครับเนี่ยติดตลอดครับ ติดตลอดนะครับดีดูครับนี่ เยอะแยะเลยครับผม นี่ครับ นี่ ติดครับดูครับ นี่ครับดอกครับ ผมเก็บขายตลอดครับเก็บได้เยอะแล้วครับ ตามออเดอร์ครับตอนนี้จัดส่งยังไม่ครบทุกคนเลยนะครับผมเนื่องจาก คนสั่งเยอะนะครับนี่ฮะ ติดผลตลอดนะครับ เนี่ยนะครับผมซึ่งเราต้องช่วยตัดแต่งกิ่งตัดแต่งใบครับแบบนี้ครับ นี่เพราะว่าจะมีดอกอยู่ข้างบนนะครับผมนี่ มันมีดอกที่มันซ้อนอยู่นะครับผมฉะนั้นถ้าเราไม่แต่งใบบางทีเราจะมองไม่เห็นครับ มันผลก็จะติดอยู่ตามใบนะครับก็จะแก่ทิ้งนะครับฉะนั้นเราต้องแต่งนะครับแต่งแบบนี้เรื่อยๆครับ นะครับดูครับ นี่ติดแบบนี้นะครับผม นะครับนี่ ติดกระดกนะครับดูครับยอดครับ แบบนี้นะครับผมนี่ ดูครับ กิ่งแขนก้านเยอะแยะ นะครับ นี่ เมื่อเขามีแขนเขาจะติดผลมาตามแขนแบบนี้ครับ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ฮะตัวนี้คือติดผลตลอดนะครับถ้าเรามีการดูแล นะครับผมฉะนั้นช่วงนี้ก็พยายาม ตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งใบนะครับผมที่ มันบังนะครับจะได้มีแสงโปร่งนะครับผม เนี่ย ผลก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ นะครับ ดูครับอันนี้ก็ หนักเหมือนกันนะเนี่ยพวงนี้นะครับผม เจอพวงนี้ก็ สุดๆไปเลยนะครับดูครับ ครับ เนี่ยตอนนี้คือมีแต่รอยเก็บนะครับนี่ตัวนี้ดกจนเก็บจนเก็บแล้วก็เนี่ยก็มีดอกมาใหม่เพราะว่ามียอดมาใหม่ตัวนี้นะครับผม มีแต่รอยเก็บเลยครับเนี่ย นี่ผลนะครับผม สวยงามตามท้องเรื่องครับ เนี่ย ดูครับไปตรงไหนก็มีแต่ผลนะครับผมนี่ ผล ครับ นี่ เอาเดี๋ยวมาทางนี้บ้างโซนนี้บ้างนะครับ นี่มุมนี้ก็มีครับดูครับนี่ ใหญ่ๆนะครับ มดแดงก็ทำงานพอเขานะครับผลก็ติดของเขานะครับ ครับต่างคนต่างทำงานนะครับผม เนี่ยดูครับดอกเนี่ยครับอยู่ตรงไข่มดแดงอยู่ตรงมดรังมดแดงนะครับ นี่ เยอะแยะตะแปะมากมายครับนี่ดูครับโอ้โหดอกนะครับท่านผู้ชมดูครับ สวยงามจริงๆนะครับตรงนี้นะครับ ดูครับ เนี่ยดูผลบางทีเรามองไม่เห็นครับนี่ แต่สุกแก่ไม่แก่ให้เอามือจิกดูครับเล็บจิกดูจิกเข้าก็คือยังไม่แก่สามารถเก็บทานได้นะครับผม นะฮะ นี่ครับ ดอก แบบนี้ครับผม เนี่ยนี่ก็ดอกนะครับอันนี้คือเก็บไปแล้วนะรอยเก็บไปแล้ว นะครับ นี่ นะครับตอนนี้ก็คือเก็บจนหลายรอบแล้วครับก็จะมีดอกมา เรื่อยๆครับตอนนี้กำลังติดผลติดดอกมาเรื่อยๆครับ นะดูข้างล่างเราก็จะปลูกกระชายนะครับผม ซึ่งถ้าท่านผู้ชมอยากให้มันดกนะครับอยากให้ภาพมันดกๆมากนะครับแนะนำให้ปลูก3 คูณ 3 เมตรนะครับ3 คูณ 3 เมตรนะครับเวลาติดผลนะมันจะดกมากเลยครับแต่ท่านต้องตัดแต่งกิ่งบ่อยๆตัดแต่งใบนะครับของผมตัวนี้นะครับผมปลูกห่างนะครับผม ตัวนี้ก็ ห่างจากต้นนู้นก็ประมาณ4 เมตร แล้วก็ตอนนี้ห่างกับต้นนู้นก็ประมาณ 6-7 เมตรนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมใช้แค่3ต้นนะครับผม แต่ถ้าเราปลูกจริงๆนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กว่าต้นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมปลูกแค่3ต้นนะครับถ้า10ต้นนะดกกว่านี้ครับอันนี้ปลูกแค่3ต้นนะครับผม นะฮะปลูกแค่3ต้นนะครับก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับดอกผล นะครับเต็มเลยครับผมมันดกอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรามีการรดน้ำใส่ปุ๋ยดูแลดีครับ เนี่ยดูครับผม ติดผลตอนนี้ก็คือตอนนั้นก็ดกเหมือนกันที่ถ่ายดูนะครับตอนนี้ก็เก็บไปหมดแล้วติดผลมาใหม่นะครับ โอเคครับ ใครสนใจกิ่งพันธุ์ก็เราก็มีจำหน่ายนะครับกิ่งก็เราก็มีจำหน่ายตอนนี้ก็ออเดอร์จองนะครับส่วนใครที่สนใจก็ต้นเดือนหน้านะครับต้นเดือนกันยาก็จะมีจัดส่ง นะครับสำหรับคนที่สนใจเพิ่มเติมนะครับผม โอเคก็สอบถามมาได้เลยหรือโทรสอบถาม 0910565672 ขอบคุณครับผม